Morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามากันที่ห้างฮุนไดนะคะ แล้วก็มาถึงอะคือถ้าร้านอาหารตรงโซนข้างบนอะส่วนมากคือเขาจะต้องใช้เบอร์โทรศัพท์ในการจองคือด้วยความเราไม่รู้ว่าเราซื้อเบอร์โทรศัพท์ที่นี่นะคะ แต่ว่าเราซื้อซิมเป็นแบบ eSIM ที่เหมือน add เข้าไปได้เลยโดยไม่ต้องเพิ่มซิมแล้วแบบซื้อแต่แบบอินเทอร์เน็ตไงไม่ได้ซื้อที่เป็นโทรเข้าโทรออก ก็เลยใช้ไม่ได้นะคะ ก็เลยตอนเนี้ยมากินอยู่ที่ร้านเบอร์เกอร์นะคะ ชื่อว่า Salt Burger นะคะสั่งง่ายนะคะ มีเมนูภาษาอังกฤษ มาแล้วนะคะ อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ไก่ แล้วก็อันนี้เป็น single cheese burger นะคะ จะเป็นเบอร์เกอร์เนื้อ ชิ้นใหญ่มาก ใหญ่เท่าหน้าเลย ไก่ทอดอร่อยนะ เดี๋ยวลองชิมแบบเบอร์เกอร์เนื้อนะคะ เนื้ออร่อยนะเนื้อหอม แล้วก็กลิ่นแบบ ไหม้กระทะกำลังดี ตอนนี้เราก็มาต่อคิวเข้าบ้านหมีนะคะ ที่นี่เขามีจัดนิทรรศการที่แบบเป็นบ้านต้นคริสต์มาสเดี๋ยวมาดูข้างในกันค่ะ เขามีจัดเป็นโซนแบบกระจกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมองเห็นอะไรสักเท่าไหร่ เป็นพวกสตรอเบอรี่อะมันจะเนื้อเป็นชิ้นๆโอริโอโอเคช็อกโกแลตแต่อันนี้ไม่รู้อะไร ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ตลาดมังวอนนะคะ ทุกคนก็คือถ้ามาถึงลงสถานีมังวอนแล้วก็ออกทางออก2เลี้ยวขวาแล้วก็เดินตรงเข้าซอยมาเรื่อยๆนะคะ จะลึกนิดนึง ตรงข้างหน้ามีเขาขายปลากันอยู่เสียงดังมาก นี่ตลาดจะเป็นทางเข้าสีเขียวๆแบบนี้นะคะ มีกุ้งมีหมู มีหมู tenderloin ด้วย
อ๋อฮะ
แล้วก็เป็นชิ้นใหญ่ เอากุ้งแค่2ชิ้นปะ
อ๋ออ๋อก็ลองดูก่อน
ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปกินตรงนู้นใช่ปะล่ะ
อ๋อฮะ
ซอสเอาซอสอะไรดี spicy ทงคัตสึไหม ขอบคุณค่ะ โอ้นี่มันดูเป็นพวกไข่โอ้มีครกแบบนี้น่าซื้อไปทำกับข้าว โอ้เราน่าจะมีแบบนี้เนาะ ร้านไก่ทอดนะคะทุกคน อันนี้ร้านพริกทอดนะคะ ร้านดังที่เราจะต้องมาลอง พริกทอดเขาก็จะทอดอยู่ตรงนี้เลยนะ
รอนานไหม
10 minutes.
อ๋อ10 นาทีใช่ไหม
พริกทอดก็คือคิวยาวมากนะคะ แต่ว่าโชคดีที่แบบว่าเขาบอกว่ารอประมาณ10นาทีเดี๋ยวเราซื้ออย่างอื่นก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาเอานะ
สดนะ
โอ้ซื้อองุ่นมา อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
10,000
โอ้ถูกนะ ลูกใหญ่มาก ก็จะมีพวกปลาดิบนะคะ โอ้นี่มีพวกปูดองกุ้งดองด้วยทุกคน เนี่ยเขาดูห่อสดๆอยู่ 5,500ปะ คือที่เนี่ยทุกคนมันจะเป็น feel เหมือนตลาดสดนะคะอุ้ยเนื้อน่ากินมาก
มันดูดีจัง
คน เนื้อสวยมาก เนี่ยนะคะตลาดอะมันจะเป็นทางแบบยาวตรงไปเรื่อยๆจนสุดทางเลยก็เดี๋ยวเรานะคะจะซื้อของกินก่อนวันนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปนั่งกินที่ริมแม่น้ำฮันกันนะคะเหมือนมันจะอยู่ใกล้ๆแค่เหมือนแบบซื้อของเสร็จเดินตรงไปทางนู้นก็ถึงเลย One take away. อันนี้ดูเป็นโดนัททอดนะคะทุกคนดูน่ากินมากเลยอะ เดี๋ยวเราลองอันนี้กันดีกว่า เขาดูออกหลายช่องเลยทุกคน อ๋อตอนนี้เหมือนแบบพระอาทิตย์กำลังใกล้จะตกดินเลยทุกคนแต่ว่า มันแค่แบบ4:30เองอะ ตอนนี้เราก็ซื้อของมา เยอะประมาณนึงแล้วนะคะแล้วก็ กำลังเดินไปที่ตรงริมแม่น้ำนะสรุปก็คือขี้เกียจนะคะเดินไม่ไหวแล้วก็เลยขึ้นแท็กซี่กัน ประมาณเกือบกิโลนึงนะคะก็ถ้าใครเป็นสายที่แบบ ไม่ชอบลำบากก็ขึ้นแท็กซี่นะทุกคนเพราะว่าเดินมาหลายวันแล้วเมื่อยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะเป็นมังวอนฮันกังพาร์คนะคะ จริงๆถ้าเดินมามันก็เดินได้แหละแต่ว่า <laughs> ปวดเท้านะคะเดินเยอะมาหลายวันแล้ววิวตรงนี้ก็จะมองเห็นสะพานแล้วก็แม่น้ำนะคะก็คือจริงๆอ่ะมันมีม้านั่งมีสนามเด็กเล่นก็ไม่จำเป็นที่ต้องมีเสื่ออะไรนะเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนที่ที่แบบคนเขาชอบมาปั่นจักรยานอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วก็ข้างหน้าตรงที่เราลงมามี GS นะคะ มินิมาร์ทเพราะฉะนั้นอ่ะ ไม่ต้องรีบซื้อน้ำซื้ออะไรมาก่อน ก็ได้นะคะมาซื้อตรงนี้ได้เลยแบบรามยอนถ้วยอะไรอย่างเงี้ยนั่งกินตรงเนี้ยก็คือฟินอยากให้ดูวิวนะคะทุกคนสวยมากเลย นั่งบนนี้ได้ คนเขามาปิกนิกตรงนี้นะคะชิลมาก เราไปซื้อผ้ามาจากตรง GS เมื่อกี้นะคะ ข้างหน้า นี่คือร้านพริกทอดนะคะ จะเป็นไส้ น่าจะเป็นไส้หมูไส้อะไรสักอย่าง แล้วก็คิมบับร้านคุณป้าอันจิ๋ว แต่ดูผักเยอะๆ เราก็เลยซื้อคุณป้าอีกร้านหนึ่งมา แล้วก็มีพวกออหมกรามยอนนะคะ แล้วก็มีต๊อกบกกีแล้วก็ไก่ เราเลือกเป็นรสเผ็ดกับรสหวานมานะคะ ถ้ารสหวานอะสีมันจะเข้มกว่าหน่อย แล้วก็อันนี้เป็นชีสทอดนะคะ ชีสทอดแล้วก็กุ้ง อันนี้เราเลือกมาเป็นซอสยูสุ แล้วก็เป็นซอสทงคัตสึนะคะ แล้วก็อันนี้ โดนัทคลุกน้ำตาลร้านคุณป้านะคะ ตรงเหมือนสุดๆซอยหน่อย เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าค่ะ ชีส ถ้าเรากินตอนร้อนๆ มันคงจะแบบยืดอะ มันเป็นมอสซาเรลล่านะคะ โอ้ ลองจิ้ม อันนี้ละกัน ทงคัตสึซอส ทุกคนดูดิ วิวล้านแปดมาก
โรแมนติกสุด ไม่แห้บาง
ชีสแน่นมาก ชีส lover จะต้อง love สิ่งนี้
ใช่อันนี้ไป แม่
แต่คิดว่าถ้ากินตอนร้อนๆแล้วมันยืดๆ น่าจะอร่อยกว่านี้มากๆ
ได้นะ
กุ้งทอดนะคะ อันนี้ลองจิ้มเป็นซอสยูสุ
นี่ไม่แตงกวาป่ะ
ซอสยูสุอร่อย เปรี้ยวๆหน่อย feel แบบซอสทาทาเลมอนปกติอะ แต่ว่าไม่ค่อยได้กลิ่นยูสุเท่าไหร่นะ
ทำไมอันนี้ดูมีสอง
กรอบมากกินแล้วยังกรอบอยู่เลยอะ อันนี้นะคะเป็นไก่เผ็ด
ไม่เอา
ไม่เอา
รสเผ็ดไม่เห็นเผ็ดเลยมันหวาน หรือว่าเราจำสลับกัน
อันไหนเผ็ด
แอบเป็นตัวเอง
ได้เหรอ
งั้นอันนี้น่าจะเป็นไก่เผ็ดนะคะ ดอกบกกีค่อยแบบเผ็ดขึ้นมาหน่อย เนื้อหมูข้างในมันจะแบบเบาๆ นุ่มๆเลยอะ ไม่รู้หมูหรือเปล่านะทุกคน ถ้าข้อมูลผิดขออภัยด้วยนะคะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นหมูนะ แล้วก็พริกอะไม่มีกลิ่นฉุนกลิ่นคาว แล้วก็เผ็ดหน่อยๆอะ
มันก็จะ ต้องขอบคุณอีกอย่างนั่นแหละ
ทุกคน น้องหวานมาก หวานแล้วก็ไม่มีเม็ดเลย ถ้ามาเนี่ยอย่าพลาดคือผลไม้เนี่ยองุ่นต้องลองเลย พอเรากินข้าวกันที่นี่เสร็จนะคะ คิดว่า นัดที่คลินิกไว้ว่าจะไป ฉีดบำรุงผิวหน้านะคะ ที่มิวส์กังนัมคลินิก ก็ เดี๋ยวน่าจะไปเจอกันที่นู่นเลย แต่ไม่รู้ว่าเขาแบบให้อัดวิดีโอได้ประมาณไหน อาจจะอัดมาให้ทุกคนดูไม่ได้ แต่ว่า ถ้าทำแล้วดีเดี๋ยวเราจะมาบอกต่อนะคะ เพราะที่เนี่ยราคาค่อนข้างถูก แล้วก็ มีแบบโปรโมชั่นให้เลือกแบบเยอะมากเลย แล้วก็สามารถแบบ add ไลน์ที่แบบเป็นคนไทยเข้าไปคุยนัดเวลาได้เลย แล้วก็มีล่ามนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย